บุคคลสำคัญ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระนามเดิม พระองค์เจ้าจิตรเจริญ พระราชโอรส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่หม่อมเจ้าพรรณราย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พ.ศ. 2428 ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเป็น พระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์ และ พ.ศ. 2448 เป็น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ ได้ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ กระทรวงพระคลัง และกระทรวงกลาโหม ตลอดจนกระทรวงวัง นอกจากนั้นยังทรงพระปรีชาเป็นพิเศษในทางการช่างและศิลปะทุกสาขารวมทั้งวรรณศิลป์ ดนตรี การละคร แม้พระสุขภาพจะอ่อนแอจนต้องกราบถวายบังคมลาออกจากราชการใน พ.ศ. 2452 ก็ยังทรงงานช่างและงานศิลปะถวายในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยตลอด ต่อมา พ.ศ. 2456 ทรงได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ ในรัชกาลที่ 7 ได้ทรงเป็นอภิรัฐมนตรีและผู้สำเร็จราชการในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปรักษาพระองค์ในต่างประเทศ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ ทรงได้รับเป็นผู้สำเร็จราชการในช่วงต้นของรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลอีกระยะหนึ่ง ต่อมา พ.ศ. 2488 ทรงได้รับสถาปนาเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ในช่วงปลายพระชนม์ชีพสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ยังคงสนพระทัยทางประวัติศาสตร์ ทางโบราณคดี วรรณคดี และศิลปะร่วมสมัยกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระยาอนุมานราชธน เป็นอาทิ ดังเห็นได้จากพระหัตถเลขาที่รวมอยู่ในหนังสือชุดสารสมเด็จ และบันทึกเรื่องราวข้อมูลต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์ทางวิชาการอย่างยิ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 มีนา พ.ศ. 2490 พระชนมายุได้ 84 ปี ทรงเป็นต้นราชสกุลจิตรพงศ์ ใน พ.ศ. 2560 เนื่องในวันฉลองวันประสูติครบรอบ100 ปี องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก พระกรณียกิจ ด้านราชการ พระองค์ทรงเป็นเสนาบดีหลายกระทรวง ประกอบไปด้วยกระทรวงโยธาธิการ กระทรวงพระคลัง กระทรวงกลาโหม กระทรวงวัง ทั้งยังดำรงตำแหน่งองคมนตรีและรัฐมนตรีสภา และสมาชิกสภาการคลัง ด้านภาพจิตรกรรม ภาพสีน้ำมันประกอบพระราชพงศาวดาร ภาพประกอบเรื่องธรรมาธรรมสงคราม ภาพพัดแบบต่างๆ ด้านศิลปกรรม งานสถาปัตยกรรมที่โปรดทำมากคือ แบบพระเมรุ โดยตรัสว่าเป็นงานที่ทำขึ้นใช้ชั่วคราวแล้วรื้อทิ้ง เป็นโอกาสที่ได้ทดลองใช้ปัญญาความคิดแผลงได้เต็มที่ จะผิดพลาดไปบ้างก็ไม่สู้กระไร ระวังเพียงอย่างเดียวคือเรื่องทุนเท่านั้น ด้านออกแบบ ออกแบบตรากระทรวงต่างๆ อนุสาวรีย์ทหารอาสา อนุสาวรีย์สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อุทกธาร พระปฐมบรมราชานุสรณ์ เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า พระเมรุมาศ และพระเมรุของบรมวงศ์หลายพระองค์ พระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานห้องกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ตึกไชยยันต์ โรงเรียนวัดราชาธิวาส สร้างอุทิศถวายและบรรจุพระอัฐและพระอังคารของพระบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ด้านสถาปัตยกรรม การออกแบบก่อสร้างพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อ พ.ศ. 2442 การออกแบบก่อสร้างอาคารโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตร เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 4 มิถุนา รัตนโกสินทร์ศก 121 พ.ศ.
2445 หรือ ร.ศ. 121 ด้านบทละคร ทรงนิพนธ์บทละครดึกดำบรรพ์ไว้หลายเรื่อง เช่น 1. สังข์ทอง ตอนทิ้งพวงมาลัย ตีคลี และตอนถอดรูป 2. คาวี ตอนเผาพระขรรค์ ชุบตัว และตอนหึง 3. อิเหนา ตอนตัดดอกฉายกลีบไหว้พระ และตอนบวงสรวง 4. รามเกียรติ์ ด้านดุริยางค์ ทรงสนพระทัยทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล โดยเฉพาะดนตรีไทยนั้น ทรงฝึกฝนมาตั้งแต่พระเยาว์ ทรงถนัดเล่นปี่พาทย์และระนาดมากกว่าเครื่องดนตรีอื่นๆ เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงเขมรไทรโยค เพลงตับ เช่น ตับแม่ศรีทรงเครื่อง ตับเรื่องขอมดำดิน และสุดท้ายด้านวรรณกรรมมีทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง เช่น โคลงประกอบภาพจิตรกรรม ภาพพระราชพงศาวดาร โคลงประกอบเรื่องรามเกียรติ์ ทรงพระนิพนธ์เมื่องานฉลองพระนครครบรอบ 100 ปี ลายพระหัตถ์โต้ตอบพระทานบุคคลต่างๆ เช่น จดหมายเวรโต้กลับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ลายพระหัตถ์ประทานความรู้ในลักษณะจดหมายโต้ตอบพระสารประเสริฐและพระยาอนุมานราชธน เรื่องภาษาและประเพณี ลายพระหัตถ์โต้ตอบเหล่านี้ เป็นเหมือนคลังความรู้สำหรับผู้ที่สนใจใฝ่ศึกษาค้นคว้าทั่วไป